มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ทุรคานะในเรื่องของการที่ได้รับพลังงานที่แข็งแกร่งพลังงานที่ดีจากเทพเทวาก็ไปเสริมดวงกับพระแม่ทุรคาเพื่อเสริมความมั่นใจนะเสริมความสำเร็จความปังมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นปีมะเส็งนะในเรื่องของการที่ระมัดระวังตัวแล้วก็เป็นในเรื่องของการที่มีความรอบคอบระวังในทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับรวมไปถึงการเสริมดวงกับพญานาคนะเเพื่อเสริมให้เกิดความสำเร็จทั้งการเงินการงานชีวิตนะสุขภาพด้วยก็เป็นสิ่งที่ท่านจะคอยปกปักรักษาแล้วก็ช่วยเหลือตัวคุณก็เป็นการไปขอพรกับท่านก็แล้วกันนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นกินเจมังสวิรัติทำสมาธิแล้วก็ทำบุญโรงศพนะครับในเรื่องของการกินเจมังสวิรัติเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ไปอธิษฐานจิตนะกับเทพเทวาหรือว่าตั้งปณิธานกับตัวเองเพื่อจะเสริมดวงให้กับตัวเองแล้วก็ เป็นการได้รับพลังงานที่ดีแล้วก็ได้รับความสำเร็จได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการทำบุญโรงศพนะไปตามวัดวาอารามก็ได้นะที่เป็นศพที่ไม่มีญาตินะเราไปช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลนะก็จะทำให้ เรื่องของสิ่งที่คุณปรารถนาก็มีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นอ่ะอย่างสุดท้ายเนี่ยไพ่ขึ้นการทำสมาธิอันนี้ก็จะช่วยหลากหลายอย่างเลยนะในเรื่องของการได้รับบุญนะได้รับสติได้รับปัญญาแล้วก็เมื่อคุณมีสติมีปัญญาแล้วเนี่ยในการแก้ไขปัญหาต่างๆมันก็จะเกิดความสำเร็จผลสิ่งที่ปรารถนาก็จะย่อมมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะไพ่ขึ้นในเรื่องของเสือสมิงนะครับในเรื่องของความไม่รู้นะความที่ความทุกข์ต่างๆที่บางอย่างมันบดบังปิดกั้นจิตใจตัวคุณเองมันเป็นความทุกข์ที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วบางครั้งคุณปิดกั้นตัวเองจนเกินไปนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นท้าวทศรถนะครับในเรื่องของความสุขนะคือท้าวทศรถเนี่ยเป็นพลังงานของการที่เกี่ยวกับเสียงดนตรีนะครับเกี่ยวกับความรื่นเริงนะการสร้างความสบายใจให้กับตัวเองให้มากยิ่งขึ้นในห่วงช่วงนี้ก็จะช่วยทำให้ในเรื่องของความสบายใจเนี่ยเสริมมากยิ่งขึ้นนะครับเอ่อเป็นพลังงานเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นพลังงานเกี่ยวกับพลังงานที่เป็นความทุกข์ภายในจิตใจตัวคุณนั้นในห่วงช่วงนี้สิ่งที่คุณเองต้องเสริมนะมันเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่านะหากอยากจะไปไหว้เสริมเพิ่มเติมในเรื่องของพลังงานเกี่ยวกับความรักก็อาจจะไปไหว้เกี่ยวกับผู้หญิงก็ได้นะครับไหว้เทพที่เทวาที่เกี่ยวกับผู้หญิงอย่างเช่นอ่าเป็นพระแม่อุมาก็ได้นะครับเป็นพระแม่ลักษมีก็ได้นะครับหรือว่าเป็นหรืออีกองค์หนึ่งคือพระพรหมก็ได้เลยตรงตัวนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมในเรื่องของความรักให้มีความสมหวังมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะดูซิไพ่บุญญาพินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นไหว้ศาลหลักเมืองแล้วก็ทำบุญกับคนพิการนะครับในเรื่องของพลังงานจิตใจความรู้สึกเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็เหมือนต้องหาจิตที่มันทำให้มีความมั่นคงนะครับการไหว้ศาลหลักเมืองก็จะช่วยได้รวมไปถึงการทำบุญกับคนพิการเนี่ยเมื่อเราหนุนนำนะช่วยเหลือคนที่เขาลำบากแล้วก็จะทำให้ ความ ที่เราปรารถนาสิ่งไหนเนี่ยมันก็จะสมปรารถนามากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนไพ่ขึ้นในเรื่องของปีมะแม่นะครับในเรื่องของความอ่อนไหวคนที่เพ้อฝันจินตนาการหลายสิ่งหลายอย่างจนเกินไปทำให้เกิดความทุกข์ในตัวเองอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนขึ้นมานะไพ่ขึ้นตั้งศาลเนี่ยหมายถึงเรื่องของการที่มันต้องลงหลักปักฐานกับใครสักคนใหม่ๆได้แล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการทำบุญกับเจ้าที่เจ้าทางนะทำบุญกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับบ้านของคุณนะครับก็จะทำให้ในเรื่องของความสำเร็จความสบายใจของตัวคุณเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะฮะใบไพ่ขึ้น บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะไพ่ขึ้นในเรื่องของ ทำบุญนะครับเกี่ยวกับพระไตรจีวรนะแล้วก็ทำบุญวัดที่อยู่ใกล้ริมแม่น้ำนะครับเป็นการเสริมดวงนะเป็นการเสริมดวงแล้วก็สร้างความสบายใจนะในเรื่องของการที่คุณเองมีการถวายพระไตรจีวรกับพระภิกษุสงฆ์นะรวมไปถึงไปหาวัดที่เกี่ยวกับริมแม่น้ำนะเหมือนแบบเออเราไปวัดแล้วมันเกิดความสบายใจนะอยู่ริมแม่น้ำมีการให้อาหารปลามีการสร้างความสุขให้กับตัวเองนะครับมีการถวายสังฆทานแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวาที่ปกปักรักษาแล้วก็จะช่วยหนุนนำให้ความรักของตัวคุณเนี่ยดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนในเรื่องของมงคลสมรสแน่นอนนะในเรื่องความรักก็ถือว่ามันไปทิศทางที่ดีไพ่คือมงคลสมรสเนี่ยคือคนที่คุยด้วยปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะไปทิศทางที่ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ว่าคุณอาจจะไม่ต้องไปโฟกัสว่าจะต้องคบเมื่อไหร่จะต้องยังไงเพียงแค่ว่าต้องเข้าใจกันในวันไหนดีกว่านะอ่ะต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของบายศรีสู่ขวัญมันมีโอกาสมากๆเลยนะเออมีโอกาสที่จะเริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆและมากขึ้นทุกๆวันด้วยซ้ำไปพอไพ่ขึ้น The Lover ด้วยนะวาสนาเนี่ยคือไอ้ความชัดเจนมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่มันบางครั้งมันไม่ได้พูดออกมาแต่มันเป็นการกระทำมากกว่าที่มันแสดงผลออกมาในเรื่องของความชัดเจนนั้นๆนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการอขอพรนะขอพรกับพ่อแม่นะครับกับพระอ่านในบ้านแล้วก็สวดมนต์ก่อนนอนนะก็อย่างน้อยๆนะครับการขอพรนะครับกับพ่อกับแม่นะก็อาจจะได้ในเรื่องของความสมหวังได้ความสำเร็จนะครับรวมไปถึงการสวดมนต์ก่อนนอนให้สติ ให้ปัญญาแล้วก็ให้จิตใจที่ดีกับตัวคุณแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยมองทุกอย่างตามความเป็นจริงมากขึ้นแล้วก็ไม่ไปโฟกัสกับเรื่องของสถานะอะไรขนาดนั้นแต่เน้นในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของความรักก็จะช่วยหนุนนำให้ใจตัวคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเอาดูซิว่าไพ่จะเตือน อะไรบ้างนะครับไพ่เตือนนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์เป็นความใจร้อนเลยนะเออเป็นความร้อนแรงนะเป็นความที่มันอัตราโตโต <laughs> ตัดตาตัวตนของตัวคุณเนี่ยค่อนข้างเยอะนะลิ้นรัวมากนะอ่ะว่าอย่างไรต่อไพ่ขึ้นในเรื่องของพระแม่กาลีถ้าคิดว่าอุปสรรคช่วงนี้คู่คุณเยอะเหลือเกินนะก็ไปไหว้พระแม่กาลีก็ช่วยได้นะขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆแล้วก็ทำให้ทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคเนี่ยมันเบาบางลงแล้วก็ทำให้จิตใจของเราทั้งคู่เนี่ยมันหนุนนำและดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับเนี่ยขอเรื่องความรักท่านก็ช่วยท่านก็เมตตากับตัวคุณนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของ ขัดพระเช็ดพระที่วัดนะครับแล้วก็ถวายเครื่องหอมนี่เราถวายเครื่องหอมกับพระแม่กาลีได้นะครับเป็นกำยานก็ได้นะครับหรือเป็นเครื่องหอมอะไรก็ได้ที่คุณเองรู้สึกเฮ้ยเออเราอยากถวายให้ท่านอืมก็จะช่วยในเรื่องของความสำเร็จที่มันหนุนนำเพิ่มขึ้นรวมไปถึงการขัดพระเช็ดพระที่วัดนะครับก็เป็นการที่คุณ ปัด ในเรื่องของฝุ่นต่างๆนะความที่มันไม่สะอาดให้เกิดความสะอาดมากขึ้นนะครับทำให้ในเรื่องอุปสรรคต่างๆในชีวิตตัวคุณเนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยมันก็จะดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันก็ชวนกันไปทำร่วมกันก็แล้วกันคู่ของคุณและคุณเนี่ยก็จะมีชีวิตที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนปีวอกนะเอออย่างแรกในไพ่คือปีปีวอกนี่หมายถึงการที่มันมีความคิดมีสติปัญญาที่ดีนะการใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหามีความร่าเริงนะครับแล้วก็ลองผิดลองถูกได้นะการจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆก็จะสำเร็จผลครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของไอ้งั่งนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าในเรื่องของการที่ได้รับพลังงานจากเครื่องรางของขลังเหมือนกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของระวังเรื่องของจิตใจระวังเรื่องความใจร้อนนะครับอาจจะต้องไปเสริมเสน่ห์เมตตาให้กับตัวเองเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะจะได้ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็มีความเมตตากับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับอาดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของใส่บาตรนะครับกับพระนะครับแล้วก็คิดดีทำดีพูดดีนะในช่วงนี้การที่คุณไปใส่บาตรกับพระบวชใหม่นะหรือการใส่บาตรหน้าบ้านของคุณเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของเสริมดวงนะครับแล้วก็เสริมความโชคดีแล้วก็เสริมความสำเร็จนะครับรวมไปถึงที่จะเสริมมากยิ่งขึ้นก็คือการคิดดีทำดีแล้วก็พูดดีนะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มัน ง่ายๆเลยสามารถทำได้เลยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามหรือว่าการที่คุณจะไปทำงานที่ไหนจะไปพบเจอใครเพียงแค่คิดดีทำดีพูดดีเนี่ยมันล้วนแล้วจะเป็นสิ่งที่ทำให้หล่อหลอมตัวคุณแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระเสาร์นะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอ่าการงานเรื่องความก้าวหน้ามันจะเริ่มจะเกิดขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องสู้ฝ่าฟันบักบั่นทำให้เต็มที่ก็แล้วกันนะต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพานบุญนะครับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเทพเทวาที่ปกปักรักษาคอยช่วยเหลือหนุนนำนะหากคุณเป็นในเรื่องของสายที่เกี่ยวกับ โนรานะสายทางใต้เนี่ยเออเราอาจจะขอพรนะกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเองมีความศรัทธาไม่ว่าจะเป็นองค์ไหนก็ตามหรือการขอพรกับพระใกล้บ้านเนี่ยก็จะช่วยหนุนนำขจัดอุปสรรคปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและเกิดความสำเร็จความสำเร็จผลได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการถวายสังฆทานแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับไฟนะครับการถวายหลอดไฟก็ได้นะเออถวายสังฆทานก็อาจจะมีหลอดไฟไปด้วยอ่าแล้วหรือเราเข้าวัดก็ ไปเติมน้ำมันตะเกียงหน่อยอ่ะก็ได้ด้วยเช่นกันเป็นการเสริมแสงสว่างให้กับชีวิตนะครับแล้วก็เสริมพลังงานจิตใจเสริมพลังงานบุญนะเสริมแต้มบุญตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูไพ่จะเตือนอะไรบ้างดูสิ ไพ่เตือนไพ่ขึ้นไปในเรื่องของพระอัคนีนะครับ เป็นเรื่องของความใจร้อนด้วยนะพระอัคนีเนี่ยแล้วก็เป็นเรื่องของการที่มันได้รับแรงบันดาลใจด้วยจินตนาการความมุ่งมั่นความตั้งใจนะครับเอาชนะกับทุกสรรพสิ่งได้ด้วยนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นสืบชะตาเรื่องของได้รับพลังงานหนุนนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะให้คุณในช่วงนี้ก็เสริมดวงกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะก็จะช่วยได้ในเรื่องพลังงานความกล้าพลังงานความสำเร็จนะจะช่วยทำให้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามก็เกิดความสำเร็จผลได้ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะในเรื่องของธุรกิจไพ่ขึ้นในช่วงนี้ก็ทำบุญปล่อยปลานะก็ปล่อยปลาให้ถูกที่ถูกทางด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวไปปล่อยผิดที่ผิดทาง แม่น้ำเขาก็ไม่ดีอีกเสียอีกนะระบบนิเวศก็ไม่ดีอีกนะก็ต้องดูให้ดีทำบุญก็ให้มันได้บุญเต็มร้อยนะครับรวมถึงเมื่อเราทำบุญแล้วก็กรวดน้ำด้วยนะครับให้กับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับเทพเทวาที่ปกปักรักษาแล้วก็หนุนนำให้ธุรกิจของตัวคุณเนี่ยมันไหลลื่นมันมีความปังมีความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของการเงินนะครับไพ่ขึ้นพระแม่โพธิ์ศพความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินเริ่มดีขึ้นนะอยู่ที่ว่าคุณจัดการปัญหาในปัจจุบันเนี่ยให้มันสำเร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปัญหาต่างๆความกังวลต่างๆมันก็จะค่อยๆหมดไปนะความ อิ่มหนำสำราญก็จะดีมีมายิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นชูชกจริงๆเนี่ยพลังงานชูชกเนี่ยมันคือความอุดมสมบูรณ์เหมือนกันนะแล้วก็มีคนมาช่วยเหลือนะครับแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้จริงๆแล้วเนี่ยให้คุณตั้งเป้าเอาไว้แล้วกันว่าไอ้ความสำเร็จไอ้ความต้องการนะครับไอ้ความที่มันจะได้ในเรื่องของการเงินที่มันมีความปังมากขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มมีเข้ามาแล้วแหละแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นจัดการให้เรียบร้อยอย่าละเลยปัญหาก็แล้วกันเดี๋ยวในเรื่องของปัญหามันจะค้างคาไปถึงอนาคตได้ด้วยนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของฟังธรรมเสริมสติแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงนะครับการที่เสริมสตินะเรื่องของการฟังธรรมก็ดีนะครับในการสวดมนต์ก็ดีในการที่สวดมนต์นั่งสมาธิก็ดีเนี่ยทุกอย่างมันเหมือนเป็นการเสริมสติเสริมปัญญาแล้วก็ให้มีสติในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการที่จะไปเติมน้ำมันตะเกียงนะเสริมแสงสว่างเสริมช่องทางนะครับแล้วก็ได้รับพลังงานที่ดีจากเทพเทวาได้รับพลังงานดีจากพลังบุญที่คุณสรรสร้างที่คุณทำนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ